สวัสดีครับ ไม่ว่าคนไข้ของหมอสักกาเดชนะครับ จะเดินมาจะถือไม้เท้ามา จะนั่งรถเข็นมาไม่ต้องกังวลนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ที่คลินิกหมอสักกาเดชเรามีเครื่อง X-ray แล้วครับ ดังนั้นเราจะตรวจทุกปัญหาเลยนะครับ ว่าสาเหตุของการที่ปวดหรือเดินไม่ได้เนี่ยนะครับ มาจากกระดูกหรือเปล่า หรือเป็นเฉพาะที่กล้ามเนื้อที่มีปัญหา ผมจะพาทุกคนไปดูเครื่อง X-ray ของเรานะครับ เชิญเลยครับ จะเป็นห้อง X-ray ในห้อง X-ray ของเรานะครับ ก็จะมีทั้งเตียง X-ray คนไข้สามารถนอน X-ray ได้ ที่เด็ดกว่านั้นก็คือสามารถยืนได้นะครับ เอาไว้ถ่าย X-ray คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่า หรือข้อสะโพก หรือกระดูกสันหลังในท่ายืนนะครับ บางครั้งเนี่ยมันไม่มีแรงกระทำทำให้เวลา X-ray มองดูเหมือนเป็นกระดูกปกติ แต่ถ้าเกิดว่าเราถ่าย X-ray ท่ายืน เราจะเห็นความผิดปกติได้นะครับ ในเครื่อง X-ray ของเราก็จะเป็นเครื่อง X-ray รุ่นใหม่นะครับ เป็นเทคโนโลยี ดี อาร์ ไม่ต้องใช้การล้างฟิล์มอีกต่อไปนะครับ เพียงแค่จัดท่าแล้วก็ถ่าย X-ray แล้วรูปก็จะขึ้นมาที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ได้เลยครับ เห็นไหมครับ คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องปวดเข่าข้อเข่าเสื่อมนะครับ X-ray ท่ายืนเราจะเห็นความผิดปกติอย่างเงี้ยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับที่คลินิกหมอสักกาเดชนะครับ นอกจากจะมีบริการการตรวจรักษา ก็จะเป็นการใช้ยา การฉีดยา ยังมีบริการ X-ray นะครับ เพื่อที่จะรู้ลึกถึงปัญหาที่แท้จริงของผู้ป่วยนะครับ ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อจริงไหม เป็นเยอะหรือเป็นน้อยอยู่ในระยะไหนแล้ว จะได้วางแผนการรักษาได้อย่างถูกต้องและก็แม่นยำนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระดูกกระดูกทุกอย่างนะครับ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่คลินิกหมอสักกาเดชครับ